mitsubishitriton4 ประตู 2.5 เกียร์ธรรมดา relliart ปี 2022 โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 425,000 บาทเท่านั้นค่ะ กระบะ 4 ประตูสภาพสวยมากๆเลยค่ะ มือแรกไมล์แท้วิ่ง 30,000 กิโลเท่านั้นค่ะ ประวัติดีฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยส่งเดือนละ 7,000 บาท คนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ 14,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ ติดฟิล์มดำมาเรียบร้อย แม็กลายสวยค่ะ เดิมๆเลยค่ะ ภายในสปอร์ตนะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำตัดกับสีเทาลายสวย กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า กุญแจรีโมท แอร์แบ็ก เครื่องเสียง standard เดิมๆเลยค่ะ การันตีเลขไมล์ให้เลยนะคะ กล้องส่องถอยก็มีค่ะ กล้องหน้าก็มีค่ะ นั่งสบายสุดๆเลยค่ะ กระบะหลังกว้างพอสมควรเลยค่ะ ขนของได้เยอะค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ คันนี้นะคะ รถเกรด 5 ดาวมี Inspection การันตียืนยันคุณภาพให้คุณลูกค้าด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ